เนื่องในปีพุทธชยันตีซึ่งตรงกับพุทธศักราช 2555 เป็นปีที่ครบวาระ 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจึงได้มีการเฉลิมฉลองพุทธชยันตีอย่างยิ่งใหญ่ตลอดทั้งปีคำว่าพุทธชยันตีมาจากคำว่าพุทธะหมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับคำว่าชยันตีซึ่งมาจากคำว่าชยะแปลว่าชัยชนะเมื่อนำมารวมกันแล้วหมายถึงชัยชนะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีต่อหมู่มารและกิเลสทั้งปวงในวโรกาสที่พระพุทธศาสนาย่างเข้าสู่พุทธศตวรรษที่ 26 นี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพุทธศาสนิกชนพากันสร้างบุญกุศลเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและในช่วงออกพรรษานี้เป็นอีกวาระหนึ่งที่เราได้สร้างบุญใหญ่ถวายเป็นพุทธบูชาด้วยการทอดกฐินสามัคคีการทอดกฐินเป็นประเพณีอันดีงามของชาวพุทธที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลบุญจากการทอดกฐินเป็นบุญพิเศษที่ทำได้ยากยิ่งมีข้อจำกัดหลายประการเช่นจำกัดเวลาภายใน1เดือนนับแต่วันออกพรรษาและยังมีข้อกำหนดอีกหลายประการดังนั้นการทอดกฐินจึงไม่ใช่สิ่งที่จะทำเมื่อไหร่ก็ทำได้และสิ่งที่สำคัญการทอดกฐินในปีนี้มีความพิเศษต่างจากปีอื่นๆเพราะเป็นการทอดกฐินเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวาระฉลองพุทธชยันตีซึ่งถือเป็นโอกาสพิเศษสุดหากพลาดปีนี้เราจะต้องรออีก100ปีการฉลองพุทธชยันตีครบรอบศตวรรษแห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงจะเกิดขึ้นอีกครั้งซึ่งในปีนี้ทางวัดเชิงทะเลได้จัดการทอดกฐินสามัคคีขึ้นในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2555 เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาโดยมีเจ้าภาพดังต่อไปนี้เจ้าภาพที่ 1 คุณแม่เพลินพิศอรุณรัศมีและครอบครัวเจ้าภาพที่ 2 คุณนงลักษณ์โสภานนท์และครอบครัวเจ้าภาพที่ 3 คุณพ่อสนั่นคุณแม่สุรางรัตน์งานประเสริฐกิจและครอบครัวเจ้าภาพที่ 4 คุณแม่สอหงีมแซ่ตันและครอบครัวเจ้าภาพที่ 5 คุณแม่ประภาฝ้ายเพชรและครอบครัวเจ้าภาพที่ 6 คุณพ่อชเวงคุณแม่ละไมพฤกษารักษ์และครอบครัวเจ้าภาพที่ 7 คุณแม่ชุ้นคำนึงศักดิ์และครอบครัวคณะพุทธบริษัทอสม.เชิงทะเลนางดารุณีแซ่ตันโชคชัยคอนกรีตพุทธบริษัทชาวเชิงทะเลและผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ทุกท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคือวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลทุกประการ
แค่กลิ่น มนทาง คง ไม่ เออ ไม่สุด สง ฟูยา ก็มองเห็นตัณหา ลอย หมดเรี่ยแรง
ครับตอนนี้เวลาก็ใกล้นั้นแล้วนะครับก็ขอเชิญท่าน ขอปรับไมค์สักนิดนะครับเพราะว่ามันขาดขาดหายหายนะครับ มัน
ตอนนี้เป็นที่ว่างกันเยอะแยะนะครับฉะนั้นแล้วก็ขอเชิญ ลองไปดูครับลองดูครับ ขึ้นกับ 19:30 นะครับ 16 สาธุพาโลนะครับเพิ่งจะได้เจ้าภาพพระพุทธภาพจุดธูปเทียนนะครับ วัดเชิงทะเลของเราก็ได้จัด ที่นั่งปี 2555 นี้นะครับ ในสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้อง ดู พ่อแม่พี่น้องได้เลยนะครับผู้ใหญ่ข้างนอกดีกว่า ตอนนี้ก็เชิญด้านในนะครับ นอกนะครับ เดี๋ยวก็ประมาณ สวดก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ขอให้ท่าน ผู้เป็นเป่าชาววัดเชิงทะเลนะครับในปีนี้ ภาพกฐินทุกคณะนะครับป้ายก็เขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับมาร่วมโอนี้ด้านในที่อยู่ข้างนอกเลย เข้าไปเก็บไว้ได้เลยนะครับเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาแล้วก็จอดรถไว้แล้วก็เชิญท่านเข้ามาในศาลาการประเรียนของเรานะครับ สถานที่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับมีที่ว่างเยอะแยะนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุก ตอนนี้เท่าแก่ กับโอ้ ถึงยังไงในเมื่อท่านตั้งใจแล้วก็คิดว่าผมนี้ต้องหาที่จะไปเก็บเอาไว้ให้อย่างดีที่สุดแล้วท่านที่นำครกมาแล้วนะครับท่านมีเวลาท่านก็สละเวลานิดหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ 19:30 น.นะครับ ท่านที่นั่งได้พูดได้เลยนะครับที่อุตส่าห์ที่เราร่วมกันจัดกฐินในวันนี้ หรือสบายนะครับแล้วแต่ จิตศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องที่ผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับเป็นพระมาเยือนพวกเรานะครับ วันพรุ่งนี้นะครับใน สำหรับสุภาพนะครับแห่องค์กฐินของพวกเรานะครับ โดยมีคณะ ก็เวียนรอบอุโบสถ3 รอบนะครับเวลา 10 นาฬิกาแล้วก็ จะเป็นเชิญตัวแทน30 นาทีนะครับ ในปีนี้นะครับมีทั้งหมดก็8คุณลาวัฒน์งามประเสริฐกิจ คุณแม่สมยิ้มแซ่ตังแซ่ตันนะครับคุณแม่ประภาถ้อยแท้คุณเพื่อนครับ พระเสน่ห์และคุณสมศักดิ์โสภานนท์นะครับ รวมแล้วทั้งหมดก็มีนะครับไม่ว่าใหญ่ๆแล้วก็ทุกบริษัทเลยนะครับท่านเป็นท่านต้องการที่จะติดทูปไหนที่จะติดทูปหนึ่งทูปใดนะครับหรือจะติดทูปก็ เก็บรถเก็บ สำหรับ คืนนี้นะครับเวลา 19.30 มีพิธีการและเดินทางกลับจะได้ร่วมนะ เก็บ ท่าน ที่ไม่ได้กลับนะครับ คืนนี้เวลาก็ใกล้ถึงท่านเข้ามาแล้วนะครับสำหรับ ที่เราเมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับเราจะ 8.32 น นะครับนะครับเราจะเริ่มพิธีการ หลวงพ่อพัดนะครับนำโดยคณะกองยาวของชมรมผู้สูงอายุวัดเชิงทะเลก็ ชมรมผู้สูงอายุเชิงทะเลนี่เป็นกำหนดนะครับเป็น เจ้าภาพ ในปีครับมีทั้งหมดอยู่ก็9เจ้าภาพคุณสมศักดิ์โสภานนท์30 นาทีนะครับเราจะเริ่ม9 นาฬิกาแห่องค์กฐินไปนมัสการ ที่ด้านซ้ายมือนะครับเมื่อท่านเข้ามาในวัดเชิงทะเล คุณแม่พวงเพชรอรุณรัศมีคุณแม่นงรักโสภานนท์คุณพ่อ แม่ชุบคำเมืองสารครับทุกคนทุกท่านนะครับ ที่สำหรับด้านหน้า ของพ่อแม่พี่น้องที่ท่านที่มาแล้วยังไม่ได้ติดพุ่มก็ขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับบนศาลาการประเรียนของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านที่เข้ามาแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับด้านบนนะครับ บนศาลาการประเรียนของเรามีที่ว่างกันเยอะแยะนะครับที่คอยไว้ให้พ่อแม่พี่น้องชาน้ำชากาแฟแล้วก็บรรยากาศของที่ของนงรักโสภานนท์คุณทศนันท์คุณพร้อมและคุณแม่ชุบคำเมืองสารนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับพร้อมด้วยหวังตามที่ท่านปรารถนาก็แล้ว กันนะครับฉะนั้น คุณแม่นะครับคุณแม่ของหรือคุณแม่ ของเราก็มีที่ว่างให้กับพี่น้องนะครับเพื่อจะ คุณประชา คุณประชานะครับประชา
ที่ท่านได้ทราบแล้วนะครับ แล้วก็ค่ำคืนนี้ว่าจะเป็นการแห่ฉลององค์กฐินนะครับไป นะฮะที่ณวิหารของท่านนะครับ เป็นการออกร้านนะครับเป็นการออกร้านแต่ว่าเป็นการบริการฟรีนะฮะจึงขอเรียนชวนเชิญและก็บอกกล่าวกันนะครับกับผมขอนะฮะเจ้าภาพหลักขององค์กฐินในปี2ก็คุณแม่นงรักโสภานนท์และครอบครัวนะครับ และครอบครัวนะฮะ แม่และสาธุชนทุกคนทุกท่านร่วมกันเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีของการฉลององค์กฐินนะครับเป็นงานสมโภชนะครับซึ่งก็สำหรับ การสมโภชองค์กฐินในค่ำคืนนี้ก็จะได้รับความกรุณาจากคุณครูภานุจา ลาภาทุต ริยะนะครับ เป็นสคริปต์สด ก็ ขึ้นมาบนอาสนะนะครับที่ผมขอกราบเรียนก็คือนะสำหรับผู้ที่จะรัตนาพระปริตนะครับ ของผู้ที่จะเป็นตัวแทนของนะครับ ส่วน ผู้ที่จะเป็นตัวแทนในการจุดเทียนบูชาพระนะครับ ครับก็อย่าลืมนะสำหรับวันพรุ่งนี้ก็จะพิธีของการ ทอดกฐินสามัคคีหลังจากที่ทอดกฐินสามัคคีแล้วก็จะมีการต่างนั้นก็จะมีได้รับความกรุณามาจากพ่อแม่พี่น้องนะจากพ่อแม่พี่น้องตลอดจนมาร่วมทำบุญถวายความตั้งอกตั้งใจนะครับไปนำสู่พระก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติทางเกี่ยวกับทางพุทธศาสนา มากทีเดียวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะฮะ สำหรับพิธีการโดยคร่าวๆนี้ผมก็ขอเรียนให้กับท่านคณะไตรนะโดยตัวแทนโดยคุณครูพระวีระ ผมพูดทีละคำนะ ขออภัยนะ ก็จะเป็นผู้นำนะครับในการกล่าวบทสวดมนต์นะครับหลังจากนั้นพระสงฆ์ก็กล่าวคำอาราธนาพระไตรนะครับและก็ในช่วงนั้นก็จะมีการจุดเทียนน้ำมนต์นะเมื่อพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ถึงบทนะโมการะอัฏฐกะนะครับซึ่ง หลังจากนั้นทางคณะกรรมการด้วยนะฮะถ้าท่านมี Facebook สำหรับ ตามนะครับ ก็จะ
ท่านกราบพระนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปามิ ยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
นังกัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังกัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ทุ ติยัมปิยา สัพพทุกขวินาสายะปาริตังพรูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปาริตังพรูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปาริตังพรูธมังคลัง
ปริตวานเมตังสเมตตาภทันตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ
ศิลสาอาหังเตสังฆัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะอันตวาสัพเพอุปัตตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกทัสสะตสหัสสานินามามิสิลา สาธุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมโอตตัสสะตาสวะตุจยาสปินะโมกาลาปภาเวนะวิกันจันตุปัตตวานะโมกาลานุภาเวนะสุ อเสวนาจะปาลานังปันติตานันจะเสวนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลโมตมังทานันจะธัมมจริยาจะยะตกานันจะสังฆโหหนวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคลโมตมังอาราธิวิรติปามาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลโมตมังคาลโภจะนิวาโตจะสันโตเทจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลโมตมังขันติจะโสวจัสสตาสมณานันจะทัสนาริย สัจจานัสสนังนิพพานัสสะสิกิริยาจะเอตังมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยาสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตังมังคลมุตตมังเอสิกาสัพพันตโสติวายังรัตนังปณิตังนโนสมาอาทิตตาคเทนะอิทังปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตทังปิธัมเมรัตนังปณิตังเอ